เพื่อนๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายต่างยกนิ้วให้กิ่งว่ามีฝีมือในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ระดับแนวหน้าคนหนึ่ง จะไม่ให้กิ่งเก่งได้อย่างไรในเมื่อพี่ทศซึ่งเป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องซึ่งกำลังเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอนให้จนกิ่งมีความรู้ก้าวหน้าเกินหลักสูตรสามารถซ่อมเครื่องได้บ้าง ถึงแม้กิ่งจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์แต่กิ่งก็ไม่ชอบอยู่หน้าจอนานๆกิ่งกลัวสายตาสั้นสมองไม่ปลอดโปร่งเพราะขาดการออกกำลังกายกิ่งจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น กิ่งว่างอยู่หรือเปล่าลูกช่วยส่งอีเมลถึงป้ารัฐหน่อยถามป้ารัฐว่าอยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้างป้าสุจะไปเดือนหน้าแม่จะฝากไปให้ ป้ารัฐคือพี่สาวแม่ที่ไปทำงานต่างประเทศส่วนป้าสุคือเพื่อนของแม่ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกชายที่ไปเรียนอยู่ประเทศเดียวกันกับป้ารัฐ กิ่งก็เป็นธุระจัดการให้แม่อย่างเรียบร้อย
เก่งเก่งช่วย search หาคำอารยชนกับอนารยชนหน่อย
ใช้เวลาไม่นานกิ่งก็สืบค้นข้อมูลออกมาได้ อารยชนคือคนที่มีความสุขตั้งอยู่บนรากฐานของศีลธรรมและกฎหมายคนที่เจริญแล้ว อนารยชนคือคนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน
เก่งเก่งช่วยหาคลิปอาร์ตสวยๆมาทำหน้าปกด้วยนะ
เจ้าค่ะนายท่านข้าน้อยรับปฏิบัติ วันหนึ่งพี่ทศกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียด จนพ่อต้องถามขึ้น
เป็นอะไรไปล่ะทศ หน้าบอกบุญไม่รับเลย สอบตกเหรอ
ก็ยัยป่านเพื่อนผมน่ะสิ ชอบแชทดีนัก เอามาคุยอวดว่าได้แชทกับฝรั่ง แลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว ยัยป่านเห่อมากกว่าได้ฝึกภาษาโต้ตอบกันอีก อันเนี้ยดีจริง ภาษายัยป่านดีขึ้น แต่ที่แย่นี่สิ เฮ้อ
พี่ทศหยุดพูดเกาหัวและหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มขาดจังหวะในการเล่าจนกิ่งทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศเล่าเร็วสิ
ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกัน ยังดีที่ยายป่านชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเข้าจริง กลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพลุ้ย เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ ยายสองคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก เพราะฝรั่งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ สองคนนี้เลยตกกระไดพลอยโจร ก็บอกว่าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆ สองคนนี้ก็พาไป พอกินเสร็จ ฝรั่งตบกระเป๋ากางเกงหาสตางค์ให้วุ่น แล้วบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย ทำหน้าตาน่าสงสาร ขอให้ยายป่านจ่ายไปก่อน แล้วจะคืนให้ทีหลัง ป่านกับฟางต้องเทกระเป๋ามารวมกัน โชคดีที่มีเงินพอจ่ายอ่ะ
โถเอ้ย แล้วนี่ยังจะคบกันต่ออีกไหม
โอ้ย สองคนนั้นน่ะสาปส่งเลย ตอนป่านจะไปเข้าห้องน้ำ เจอพนักงานเสิร์ฟเขาเข้ามาบอกว่าฝรั่งคนนั้นน่ะอยู่พัทยา ไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก หลอกอย่างนี้มาเยอะแล้ว โชคดีนะที่ป่านพาเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นคงถูกหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ รู้ไหมว่ายายป่านน่ะคว้าข้อมือยายฟางเพ่นตัวเปลวไม่ต้องล่ำลา ชาตินี้อย่ามาเห็นหน้ากันอีกเลย เก่งระวังนะ อย่าไปเที่ยวแชทกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วก็บอกพี่แล้วจะจัดการให้
กิ่งนั่งเงียบ ไม่อยากบอกใครว่ากิจกรรมสุดท้ายที่กิ่งชอบทำเมื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็คือการเข้าห้องสนทนาทางเว็บไซต์ เริ่มแรก กิ่งจะสนทนากับพี่ต่ายลูกป้ารัฐเป็นประจำ แล้ววันดีคืนดี ก็มีคนเข้ามาแทรกร่วมสนทนาด้วย จ๊ะเอ๋ ขอคุยด้วยคนนะคะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ เรียนอยู่ปีสอง รักเด็ก ชอบฟังเพลง ไม่โกหก เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นมา ทั้งสามคนก็สนทนากันเป็นประจำ แต่ตอนหลังพี่ต่ายห่างไปหน่อย เพราะเรียนหนัก พี่เจี๊ยบใจดีมาก รักเด็กจริงอย่างที่ว่า มีคำแนะนำสั่งสอนที่ดีๆให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือการเรียน เรื่องเพื่อนชื่ออ้อนั่น พี่ว่าน้องกิ่งเฉยๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวพอเขาหายโกรธ เขาก็กลับมาดีเหมือนเดิม แต่ถ้าน้องกิ่งยิ่งโกรธตอบเรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่า พอกิ่งทำตามคำแนะนำ อ้อก็โทรมาขอโทษ คืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ กิ่งอยากรู้ความหมายของคำว่า คนเจริญกับคนโง่ พี่เจี๊ยบหาให้กิ่งหน่อยได้ไหมคะ สบายมาก พี่บอกได้เลย พี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญามา ท่านบอกไว้ว่า คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตน แต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับ คุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบ กิ่งมีแต่พี่ทศเป็นพี่ชาย กิ่งจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวอย่างเหนียวแน่น แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง ได้แต่ส่งรูปให้ดูกัน แต่แปลกที่รูปพี่เจี๊ยบจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบศิลป์ กิ่งไม่เคยมีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ ในบ้านมีเรื่องอะไร พี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบ วันนี้กิ่งนับสตางค์ในกระปุกออมสิน พี่เจี๊ยบเชื่อไหม กิ่งมีเงินตั้งเกือบหกพันแน่ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไป ไม่มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเคย กิ่งเหงามาก เคยคุยกันอยู่ทุกวัน หลังจากหายไปสองอาทิตย์ พี่เจี๊ยบก็กลับมา แม่พี่ไม่สบายมาก ลำพังเงินเดือนพ่อไม่พอแค่ยา พี่ต้องไปทำงานพิเศษ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะผ่าตัดอาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของกิ่งไปรักษาแม่ก่อนไหม กิ่งผู้บริสุทธิ์แสดงความมีจิตใจดี เอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะมาเอาเงินเด็กได้อย่างไร พูดกันอยู่นาน สุดท้ายกิ่งก็ชนะ ตกลงพี่รับก็ได้ แต่กิ่งต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะ พี่จะรีบหาเงินมาคืนกิ่งให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายวิธีการโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับกิ่ง เพราะกิ่งเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายหลายครั้ง หลังจากโอนเงินไปแล้ว จนเวลาผ่านไปสามเดือน ก็ไม่มีการตอบรับกลับจากพี่เจี๊ยบ กิ่งคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วกิ่งก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟัง พี่ทศไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว
โชคดีแล้วที่กิ่งไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไป หาใหม่ได้ แต่ถ้ากิ่งต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันได้ระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะน้อง
จริงๆ อย่างที่พี่ทศว่า เงินทองของนอกกาย ถ้าไม่ตายเสียก็หาได้ แต่ที่เสียใจและเสียดาย คือความดีที่มีให้ ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัว
จบแล้วนะคะ นักเรียนดูนะ ตัวละครที่อยู่ในบทละครที่ครูให้ดูเนี่ย เป็นตัวละครที่เขาสมมุติชื่อนะ ชื่อว่ากิ่ง จริง ๆ แล้วตัวละครในเรื่องชื่ออะไรคะนักเรียน คนที่เก่งเรื่องคอมชื่ออะไรคะ ใครเห็นในหนังสือบ้าง ชื่ออะไร?
อะไรนะคะครู
แทน แทนแทนปะ
ตัวละครที่ว่าเก่งคอมพิวเตอร์ในเรื่องอะชื่ออะไรคะจริงๆในใน
ชื่อกิ่ง
ในหนังสือของเราชื่ออะไรคะ
แทนปะครู
อ่าชื่อแพนนะคะแต่ว่าในในในเอ่อเขาเรียกว่าในบทละครที่เราดูน่ะ
ไม่ครูเขาทำให้ไม่ลิขสิทธิ์ไงครู
อ่าใช่ค่ะนะเขาสมมุติชื่อตัวละครมาแทนตัวละครที่ชื่อแพนแต่ว่าเหตุการณ์อื่นแล้วก็ที่ทศอะไรเนี่ยยังเป็นตัวละครเหมือนเดิมถูกไหมคะเขาเปลี่ยนจากตัวละครหลักคือแพนมาเป็นกิ่ง ใช่ไหมคะเขาเลียนแบบค่ะ
ถ้า ถ้าลิขสิทธิ์เขาต้องจ่ายเงิน
นะ ใช่ค่ะใช่นะเพราะฉะนั้นตัวละครที่ชื่อกิ่งเนี่ยค่ะก็คือตัวละครเดียวกับใครคะ แพน นะตัวละครเดียวกับคนที่ชื่อแพนในเรื่องในหนังสือเรานะคะแพนเขาจะเก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์ใช่ไหม อ่าแล้วพี่ทศอ่ะเล่าเรื่องของเพื่อนเขาให้ฟังใช่ไหมคะที่ว่าไปแชทกับใครนะเมื่อกี้เขาบอกแชทกับใครนะ เพื่อน
ฝรั่ง
อ่ะ
ฝรั่ง เฮ็ดกับพี่ปิ่นกับ
ไหนล่ะหมายถึงเพื่อนพี่ทศไม่ได้พูดถึงแพนนะคะเพื่อนพี่ทศอ่ะไปแชทคุยกับฝรั่งแล้วก็โดนฝรั่งหลอกใช่ไหมคะ
ใช่
เออชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะที่คนที่โดนฝรั่งหลอกอ่ะ
จำไม่ได้
ชื่อ
อ่าจำไม่ได้อาจจะไม่ได้
ยายยาย
ชื่ออะไร
จำไม่ได้ครับ ชื่อจำไม่ได้
จำไม่ได้อยู่ในหนังสือไงคะหนังสือเราเปิดหรือเปล่าแล้วเนี่ยหนังสืออ่ะนี่นี่นี่ภาษาปที
ยายป่าน
ชื่ออะไร
ยายป่านกับ
ชื่อปานค่ะไม่ใช่
<laughs> นี่ยายป่าน
ป่าป่า
ฝรั่งชื่อ
ค่ะนะคะเขาชื่อปานนะตัวละครเนี่ยถูกฝรั่งหลอกนะไปทานข้าวแล้วก็ถูกหลอกให้จ่ายเงินค่าข้าวใช่ไหมคะ นะ นะคะเพราะว่าบางคนอ่ะเธอเคยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนบางคนทำรูปมาเห็นไหมพอแชทคุยกับเพื่อนแล้วทำรูปมาซะหล่อมาซะสวยจริงไม่จริง
ใช่
ตอนนี้มีแอปแต่งใช่ไหมเออพระคารพลใช่ไหมนั่นเห็นไหมเอาแว่นใส่มาเรียบ บางคนอ้วนเนี่ยเหมือนเหมือนครูเคยเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคะเขาเนี่ยเออเป็นคนรูปร่างอ้วน นะก็ ขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทีนี้เขาใช้แอปแต่งแต่ง จนตัวเขาเองเนี่ยสวยมากนะคะสวยมากจนแบบว่ามีผู้ชายทักมาคุยมีฝรั่งทักมาคุยกันหมดเลย นะคะแต่จริงๆคือตัวตัวเองจริงๆอะคือเป็นคนอ้วน นะเป็นคนที่ไม่ถึงกับขี้เหร่นะแต่ก็ไม่ได้สวย เห็นไหมคะนี่พอใช้แอปปุ๊บเนี่ยดูมันเด็กอายุสิบหกเลย ใช่ไม่ใช่ แต่เหมือนเหมือนคนอายุเยอะอย่างเงี้ยนะพอใช้แอปแต่งเนี่ยอยู่ ดูแบบวัยรุ่นเลยอ่ะนะคะเนี่ยคือแล้วก็แชท คุยกัน เคยเห็นไหมในข่าวที่เขาแชทคุยกันแล้วก็มีโอนเงินไปให้แล้วถูกหลอกอ่ะเคยเห็นข่าวไหม
เคย
เออใช่ไหมที่ว่ามีแจ้ง
เอารูปดาราเกาหลีมา
นะคุยกันในแชทเฉยๆเนี่ยไม่ไม่เห็นหน้าตาจริงๆเลยนะแล้ว
ใช่ครูเขาเอาไปหลอกคนแก่
อ่าผู้หญิงก็หลอกหลอกเงินผู้ชาย
เขาเอารูปดาราเกาหลีมาเป็นดาราผู้หญิงอะครูสวยมาก
เออ นะแล้วก็ทำว่าเป็นรูปตัวเองใช่ไหม
แล้วก็ชื่อว่าวันนา
เอาใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไข่
คือใครอ่ะ
ไข่
ไม่ครูหมายถึงว่าเขาอะเอารูปเหมือนศิลปินเกาหลีอะ คนที่สวยๆอะแล้วเอามาใส่ในปกเฟซครูแล้วก็เอาไปจีบคนแก่
บอกทำไมก่อน
อ๋อ นะคะแล้วก็คนแก่ก็ถูกหลอกใช่ไหม
ใช่ครู
ก็
อ่านะคะ
ก็บอกให้รู้ไง
แต่นี่ไงเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้
ไม่อยากรู้อะ
ภัยเงียบที่เราเองอ่ะไม่รู้ตัวไงบางทีอ่ะบางคนถูกหลอกไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นะคะ คือไม่คิดว่าถูกหลอกไงคุยกันคุยกันเหมือนกับเหมือนกับที่ว่าเรื่องว่าแทนหรือกิ่งเนี่ยโดนพี่เจี๊ยบหลอกเงินไปเห็นไหม พอว่าได้เงินปุ๊บพี่เจี๊ยบหายไปเลยใช่ไหมใช่ คือแพนเขาคุยกันตอนแรกก็คุยกันดีนะคุยกันแบบว่ารู้เรื่องคุยกันสนุกเข้าใจกันเห็นไหมพอว่ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องปุ๊บหายเงียบเลย นะแทนก็ถูกหลอกไปโดยปริยาย ใช่ไหมคะเงินที่เก็บมาตั้งหกพันอ่ะเธอเป็นนักเรียนเธอดูนะกว่าจะเก็บได้หกพันเก็บนานไหม นานไม่นาน
นานคือ
นานอยู่นะเราได้เงินมาวันเท่าไหร่ละวันละร้อย วันละแปด
ยี่สิบร้อย
วันละหกสิบใช่ไหมคะเราเก็บเงินได้วันละสิบบาทสิบบาทสิบบาทกว่าจะได้ตั้งหกพันเก็บมาตั้งกี่กี่ปีกี่เดือน ใช่ไหมคะแล้วมาถูก
เอ้ย
มาถูกพี่เจี๊ยบมันหลอกไปพันแป๊บเดียว นะโอนเงินเดี๋ยวนี้โอนทางโทรศัพท์
ไม่ต้องหรอกชิ
เธอผู้ปกครองเธอเคยโอนเงินผิดไหม โอนไปบัญชีสมมติว่าเราโอนไปบัญชีคนนี้แล้วโอนไปผิดบัญชีมีไหม
เคยครู
อ่านะคะนั่นแหละค่ะบางทีเราไม่ระมัดระวังหรือบางทีเขามีบอกว่ามีการหลอกโอนเงินก็มีแต่ของเราบางทีเราไม่ได้ถูกหลอกโอนเงินแต่ว่าเราสะเพร่า
ให้มาจอดหน้าบ้าน
นะคะ วันก่อนสามีอ่าเขาโอนเงินมาให้ครูแล้วไม่ทันได้ดูว่าชื่อขึ้นชื่อครูหรือเปล่าเขาก็กดปุ๊บเดียวเงินโอนไปออกใครก็ไม่รู้ ขึ้นมาเงินออกใครก็ไม่รู้ทีนี้ทำยังไงอะคะ นะทำไม่ถูกเลยครูก็เลยบอกว่าให้โทรศัพท์ไปหาคนที่เราโอนไปนะให้เขาโอนกลับมาตามหมายเลขของเราอ่านั่นนะคะพอดีครูเจอเคสนี้มาก่อนครูก็เลย ครูก็เลยทำถูกไงนึกได้เพราะมีเพื่อนเขาเคยโอนผิดแล้วเขาก็โทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่โอนเดี๋ยวนี้เขาโอนจากเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเขาเรียกโอนพร้อมเพย์ใช่ไหม นะมันก็ทำง่ายแต่ถ้าสมมติว่าเราโอนไปผิดแล้วเพื่อนไม่โอนกลับมาให้เราเราทำไงอะ ทำไงอะ
แจ้งตลอ
แจ้งความใช่ไหมคะเราต้องแจ้งความนะถ้าโอนไปแล้วเพื่อนไม่โอนมาให้เราก็ต้องแจ้งความ แต่ถ้าโอนผิดแล้วเขา เขาไม่เห็นแก่เงินเขาก็โอนกลับมาให้เรา นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเขาเรียกภัยเงียบมันมาทุกรูปแบบเดี๋ยวนี้มันมาจากเรื่องของ ของโทรศัพท์ของการใช้คอมพิวเตอร์ในการแชทคุยกับเพื่อนเนี่ยมีเยอะมาก นะคะเหมือนในเรื่องหลักตัวละครหลักก็คือแพนกับพี่ทศใช่ไหมนะคะแล้วก็เรียกป่านป่านเพื่อนพี่ทศที่ถูกหลอกนะพี่ทศเขาก็เล่าให้ฟังแล้วมาเจอกับตัวเองก็คือมาเจอน้องสาวก็ถูกหลอกอีก นะคะแต่พี่ทศเขาบอกพี่ทศไม่ไม่ว่าน้อง แค่เตือนน้องว่าทีหลังก็คืออย่าไปแชทคุยกับคนแปลกหน้า แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการแชทคุยใช่ไหมคะพี่ทศไม่ห่วงน้องสาวนะแต่ว่า เขาบอกว่าโชคดีแล้วที่แพนอ่ะ นะไม่เป็นอะไร นะบางคนถูกหลอกแล้วเสียตัวด้วยซ้ำจริงไหมเสียตัวเสียเงินเสียชีวิตที่ถูกหลอกบางคน นะคะนี่แพนแค่ถูกแค่เสียเงินแต่ว่าไม่ไม่เป็นอย่างอื่นไม่เสียตัวไม่เสียชีวิต ยังมีชีวิตอยู่ดีโอเคแต่พี่ทศเขาก็ภูมิใจแล้ว นะบางคนถูกหลอกไปปุ๊บเราไปเจอกันปุ๊บเพื่อนพาไปข่มขืน เออเนี่ยเขาเรียกว่าถูกหลอกเสียชีวิต นะคะ
ครูหนูไม่ค่อยได้ยินเสียงครูเลยอะครูเบามาก
คนอื่นนะคะคนอื่นได้ยินไหม
ผมได้ยินชัดครับ
ชัดเจนครับ
ได้ยินชัดแสดงว่าไมค์ของเอยมีปัญหาที่ของครูแล้วแหละทางงาน
ลำโพงหรือเปล่าครู
อะไรนะ
ลำโพงหรือเปล่าไม่ใช่ไมค์
อ๋อลำโพงเขาเหรอลำโพงเอยเหรอ
ไม่ครูมันไม่ได้ยินมันไม่ค่อยได้ยิน
ครูได้ยินเสียงเอยชัดนะ
นะ
อ่าเสียงเอยครูได้ยินชัด อ่ะในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยนักเรียนดูนะคะเขาจะมีบทอ่านเสริมให้เธอด้วย เห็นไหมเขาจะมีบทอ่านเสริมเรื่องการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ด้วย เราเรียนมาแล้ววิชาคอมพิวเตอร์เราต้องรู้นะควรรักษายังไง นะคะ เวลาจะเช็ดคอมพิวเตอร์ต้องเอาน้ำเปียกๆไปเช็ดไหมหรือทำยังไงหน้าจอต้องเช็ดยังไงแป้นพิมพ์ต้องทำยังไงเมาส์ต้องเช็ดยังไง นะคะน้องต้องไปอ่านนะ ซี พี ยู ควรจะทำยังไงกล่อง ซี พี ยู นะติดตั้งคอมต้องตั้งให้ห่างจากฝาเท่าไหร่ยังไงนะคะเปิดปิดเครื่องต้องเปิดปิดเวลา บ่อยเกินไปไหมหรือต้องเปิดแล้วปิดทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะเราเคย ฟังคุณครูคอมพิวเตอร์เขาสอนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงไหม
ครูแต่ว่าหนู
หนูเป็นไง
หนูซื้อมาวันแรกพังเลย
อะไรชื่ออะไรมาหน้าทาง
ซื้อคอม มันมันพังแบบหนูไปกดมั่วครูแล้วหนูก็เปิด
อ๋อ อ๋อคือไม่ได้พังมาจากอันนั้นแต่พังพังเพราะคนใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออคนที่ใช้กดมั่วก็เลยพัง อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครู
เอออันนี้ก็สมควรจะถูกผู้ปกครอง ทำไมแค่ทำไมดี
ไม่แล้วก็ต้องแก้ใหม่หมดเลยครูแบบ
ต้องแก้ใหม่หมายถึงต้องส่งซ่อมเหรอ
ไม่ครูให้แบบเขาเรียกว่า reset ใหม่หมดเลยอะที่แบบทำมา
อ๋อ นะไม่ต้องกลัวเนอะเพราะเราไม่ได้ซื้อเองถูกไหมคะทำพังก็ไม่เป็นไรจริงไหม
ไม่จริงคือ
เออ เด็กที่เขาเก่งกว่ากว่าผู้ใหญ่เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่ต้องกลัวพังไงเขาไม่กลัวพังเขาเล่นพักเดียวเลยเพราะว่าเวลาพังปุ๊บคนที่รับผิดชอบคือผู้ใหญ่จริงไหม แต่ผู้ใหญ่ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่กลัวมันพังเพราะว่าตัวเองก็
ครูที่หนูทำพังก็ หนูรู้ครู
อืมเอาวันนี้ไม่ได้ยินเสียงน้องๆกับภูริทัศน์นะคะ อ่าเขารู้เพราะว่ากำลังอัดคลิปอยู่
ก็คือหนูไปนั่น เสียงของน้อง
เสียงอะไรอ่ะ
ๆเพลงของน้องๆว่ะ
เหมือนใครเปิดเพลงเลย
เฮ้ยเต็มหูเลย
มีใครเปิดอะไรไหมคะแดนเหรอคะ
โอ้ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยเนี่ยเปิดคอมอยู่
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวทีนี้ลองทวนนะคะทวนก่อนที่เราจะสอบในวันจันทร์นะทวนนิดนึงตัวละครในเรื่องตัวหลักชื่ออะไรนะเอาไว้ ตัวละครในเรื่องคือ
แทนค่ะ
แพนนะคะเราไม่เอากิ่งนะจากในคลิปอ่ะกิ่งนั่นคือแพนนะคะเขาเอามาแทน
ผมก็คือที่สมมติ
ส่วนตัวละครพี่ของแพนชื่ออะไรนะคะพี่ของแพนชื่อ
พี่โทษ
พี่ทศนะคะเพื่อนพี่ทศชื่อ
ยายปาน
ยาย ยายกา
ชื่อพี่ป่านนะคะชื่อป่านนะคะเพื่อนพี่ทศชื่อป่านคนที่หลอกแพนไปชื่ออะไรคะคนที่หลอกแพนไป
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อ่าชื่อเจี๊ยบ
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
แพนเนี่ยถูกหลอกเงินไปเท่าไหร่
หกพัน
พัน
หกพันหกพัน
ผมก็ยืมหกพัน
ได้หรือเปล่า
นะทีนี้ถามต่ออีกว่าเมื่อกี้เขาให้ search หาคำว่าอะไรมีอยู่สองคำเมื่อกี้
อ่า
คำว่าคนฉลาดภัย
ไอเงียบ
คำว่าอะไร
ไม่ใช่ภัยเงียบ
ให้ search
คำว่าอะไรคนคนโง่
คนโง่คนเจริญ
คน
อ่าสอง
เจริญกับคนโง่
เจริญกับคนโง่
นั่นแหละ
เออได้ อารยชนกับอนารยชน
เอออารยชนกับอนารยชนช่วยไปหาด้วยนะว่าอารยชนแปลว่าอะไร อารยชนคือ
เจริญคนคนที่เจริญแล้ว
คนที่เจริญแล้วนะอนารยชนคือคนที่
คนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน
ไม่เจริญโอเคนะคะเนี่ยจำได้นะแล้วก็มี เกียบักเขาแนะนำ เขาแนะนำใครนะที่เขาบอกว่า คนเจริญกับคนโง่ที่เขา ให้ไป search หานะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่านหนังสือของหลวงพ่ออะไรมานะ ที่บอกเอาไว้อะเรื่องของคนเจริญกับคนโง่ หลวงพ่ออะไร แต่ที่เจ๊เป็นคนบอกแทน นะคุยเรื่องของคนเจริญกับคนโง่นี่แหละ มีไหม อยู่หน้าสี่สิบห้านะคะถ้าใครเจออยู่หน้าสี่สิบห้า หลวงพ่ออะไรคะเขาไป search หาเขาบอกพี่เจี๊ยบอ่านมาแล้วของหลวงพ่ออะไร ใครเจอแล้วยัง เจอหรือยังคะหน้าสี่สิบห้า ภัครพลกินอย่างเดียวเลย <laughs> อ่านหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรเร็ว พี่เก็บก็อ่านมาเรื่องของคนเจริญกับคนโง่
หลวงพ่อปัญญา
ก็ถูกต้องเลยค่ะของหลวงพ่อปัญญาเนี่ยเดี๋ยวเวลา
ไม่หนูจะตอบแล้วแต่หนูเปิดไมค์ไม่ทัน
เผื่อบางทีอยู่ในข้อสอบนะคะเรียนดูนะเขาอ่านเรื่องของหลวงพ่อปัญญามาหลวงพ่อปัญญาบอกไว้ว่ายังไงคะ หลวงพ่อปัญญาพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ว่ายังไงคะ คนเจริญเป็นคนต้องเป็นยังไงคะคนเจริญ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ่าคนเจริญต้องย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หมั่นหาความรู้ใส่ตัวแล้วคนโง่อะคะใช้เวลาว่างในการทำอะไรคนโง่
นอนหลับหรือว่าพูดเรื่องไร้สาระ
เอาแต่กินก็นอน
นอนหลับพูดเรื่องไร้สาระ
แล้วแล้วถามว่าในห้องนี้มีมั้งไหมเนี่ย
เอ้ยไง
ไม่มี
เจอเจอใครในห้องนี้มั้งไหมเนี่ย
ไม่มี
เอ้ยไงครูเอ้ย
ไม่มีเลยเหรอ
น้องๆไอ้ครูอภิสิทธิ์แจ้ถ้ำอ่ะ
หลวงพ่อปัญญาบอก คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หมั่นหาความรู้ใส่ตน คนโง่
อย่าลืมว่าเขาพูดแต่เรื่อง
ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับเออใครที่นอนไม่ยอมตื่นแล้วก็บอกเป็นคนโง่คุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ
หนูผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
ไม่เห็นเหรอครูอภิสิทธิ์อะเวลาครูให้ทำข้อสอบเขาสนใจแต่สติกเกอร์ข้างๆข้อสอบ
ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที นะคะ เรานะเราต้องรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะอย่าเอาแต่นอนนะคะนอนแล้วก็คุยเรื่องไร้สาระนะพอคุยเรื่องไร้สาระปุ๊บเนี่ย เอ่อเพื่อนก็บอกว่าไม่มีสาระเลยเธอพูดอะไรก็ไม่รู้นะไม่ได้เรื่องอย่างหนึ่งไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ใช่ว่าจะไม่ให้พูดเล่นเลยมันก็มีพูดเล่นได้บ้างแต่บางทีเราต้องรู้เวลา นะคะเราต้องรู้เวลาแล้วก็เหมือนกับเราเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยเราต้องตื่นมาเรียนเก้าโมงเราก็ต้องรู้เวลา นะคะไม่ใช่บางคนบอกว่าหนูตื่นตั้งสิบโมงค่ะหนูตื่นเที่ยงแล้วค่ะหนูเรียนไม่ทันค่ะ เห็นไหมนี่หลายคนนะนะห้องนี้ไม่ค่อยมีหรอกแต่ห้องอื่นมีเยอะอยู่ นะตื่นมาเรียนไม่ทัน นะคะเก้าโมงแล้วสิบโมงก็แล้วก็ไม่ทัน นะคะพอเสร็จตอนเที่ยง ออกปุ๊บเริ่มเรียนคาบบ่ายเอาออกไม่เข้าละนะคะไม่เข้าแล้วหรือบางคนเปิดมาแต่ไม่เข้าเรียนมีแต่ชื่ออยู่บนจอแต่ตัวเองหาย อ่าเห็นไหมคะมันมีหลายแบบนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำตัวเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนเจริญ นะคะเพราะในนี้หลวงพ่อปัญญาเขาก็บอกแล้วระหว่างคนเจริญกับคนโง่ นะคะพี่เจี๊ยบเขาก็ให้ข้อมูลดีๆนะแต่ว่ามาตายตอนจบตรงที่มาหลอกเอาเงินแทนนั่นแหละ นะคะเพราะว่าตอนแรกเขาหลอกให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้เราเนี่ยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจก่อน พอหลังจาก
ครูหนูนึกว่าพี่เจี๊ยบจะเป็นคนดีนะให้คำแนะนำดีมาก
เออพี่เจี๊ยบเขาก็ทำทำตัวให้เราเชื่อใจก่อนไง ก่อนที่จะหลอกเพื่อนมันต้องทำให้เขาเชื่อใจก่อนพอเขาเชื่อใจเขาไว้ใจเราปุ๊บมาหลังจากนั้นนะคะเห็นไหมคนเราจะเริ่ม ถ้ามีเงินเข้ามาปุ๊บจะเริ่มกลายเป็นคนโลภแล้ว เธอละเอ่ย ถ้าเพื่อนให้เอาไหมอะตัง
แต่ครู
เอาไหมตังถ้าใครให้เอาไหมตัง
ให้แบบยังไงให้ทำไม
เอา
เอาครูเอาอยู่แล้ว
เอ้ย
ไม่เอาครูรวยแล้ว
ไหวเอาตังไหม
เอาอยู่แล้วครู
เอาอยู่แล้ว
เอาเอาเอาครู
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเขาหลอกแม่ไม่สบายเห็นไหมพี่ก็
เอาอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันต้องใช้
โดนไปเลยหกพันนะคะ นะ หลอกไป
ไม่ครูแต่มิจฉาชีพก็มีนะแบบพวกแบบให้เรายืมเงินนะ
อ้าวใช่ไง เห็นไหมมีการบอกว่าส่งเลขบัญชีมาอ่าคุณได้รับสิทธิพิเศษหรือคุณได้รางวัลพิเศษ
โอนไปหนึ่ง
อ่าได้
ไม่ครูแบบเขาจะแบบเหมือนแบบให้ยืมแบบสมมติว่าสามพันใช่ไหมครูแล้วเขาก็จะไปคิดดอกเบี้ยเป็นหกพันไปเนี่ยจากสามพัน
หมื่นบาท จริงเหรอ อ่าโอเคนะทวนเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้นะตัวละครบอกไปแล้วว่ามีชื่ออะไรบ้างทบทวนเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของคำอารยชนกับอนารยชนอ่าที่หลวงพ่อปัญญาพูดถึงเรื่องคนเจริญกับคนโง่ก็อธิบายไปแล้วนะคะทีนี้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติม นะคะนักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมนะเพราะว่าเรายังเหลืออีกหลายตัวชี้วัดก่อนนะคะตอนนี้ทยอยเก็บ
ครูหนูออกแล้วนะคะบ๊ายบาย
ตัวจ้ะ ได้เลยค่ะโอเคนะคะไปอ่านเพิ่มเติมมาแล้วสอบวันจันทร์นะคะ โอเคสวัสดีค่ะ